ข่าวดีคนจนเฮ วันที่ 1 พฤศจิกายนนี้ บัตรคนจนเตรียมรับเงิน คนละ 1,500 บาทคลังพร้อมโอนแล้ว เงินอะไรดูด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เดือนพฤศจิกายน 2565 โอนเงินเข้าวันไหนบ้าง และกดเป็นเงินสดได้วันไหนบ้าง และวันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 มีเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สูงสุด 1,500 บาท คือเงินอะไรฟังรายละเอียดดังนี้ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนพฤศจิกายน 2565 เงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐล่าสุด เช็ควันโอนเงินเข้าบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐประจำเดือนพฤศจิกายน 2565 โดยกรมบัญชีกลางจะมีการโอนเงินให้กับผู้ถือบัตรคนจนรายเก่าจำนวน 14.54 ล้านราย สามารถกดเป็นเงินสดและสะสมในเดือนถัดไปได้ เช็คไทม์ไลน์วันโอนเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เดือนพฤศจิกายน 2565 ได้ดังนี้ วันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 มีเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สูงสุด 1,500 บาท ไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้และไม่สะสมในเดือนถัดไปได้แก่ 1. วงเงินซื้อสินค้า 200-300 บาทต่อเดือน ส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม 100 บาทต่อ 3 เดือน ตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม 2565 2. ค่าใช้จ่ายในการเดินทางประกอบด้วย ค่าโดยสารรถบขส. 500 บาทต่อเดือน ค่าโดยสารรถไฟ 500 บาทต่อเดือน ค่าโดยสารรถไฟฟ้า MRT BTS ARL และขสมก. 500 บาทต่อเดือน สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่อาศัยอยู่ในเขต กทม. และปริมณฑล รวมทุกรายการของวันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 ทั้งเงินรูดซื้อสินค้าและค่ารถโดยสารสาธารณะ รับสูงสุดคนละ 1,500 บาท รายการต่อไปวันที่ 15 พฤศจิกายน 2565 เงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เข้าบัตร สามารถกดเป็นเงินสดได้และสะสมในเดือนถัดไปได้ได้แก่ เงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย ที่ได้รับสิทธิในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ 50 บาทถึง 100 บาทต่อเดือน รายการต่อไปวันที่ 18 พฤศจิกายน 2565 เงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เข้าบัตร สามารถกดเป็นเงินสดได้และสะสมในเดือนถัดไปได้ได้แก่ เงินคืนค่าไฟฟ้า ไม่เกิน 315 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 315 บาทต่อเดือน เงินค่าไฟฟ้าสามารถกดเป็นเงินสดได้ ต่อไปเงินคืนค่าน้ำประปา ไม่เกิน 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ใช้น้ำประปาไม่เกิน 315 บาทต่อเดือน จะได้รับเงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกิน 100 บาท ส่วนที่เกินจาก 100 บาทผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นผู้ชำระเองทั้งหมด เงินค่าน้ำประปาสามารถกดเป็นเงินสดได้ รายการต่อไปวันที่ 22 พฤศจิกายน 2565 เงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เข้าบัตร สามารถกดเป็นเงินสดได้และสะสมในเดือนถัดไปได้ได้แก่ เงินเพิ่มเบี้ยความพิการ 200 บาทต่อเดือน สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีบัตรประจำตัวคนพิการและได้รับเงินเบี้ยความพิการ นี่นะคะคือรายการเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ในเดือนพฤศจิกายน 2565 ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ